สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่กุ้งจะมาพาทุกคนมาชมธรรมชาติ ชมสวนที่ แก้มป่องคิทเช่นของเรานะคะ ก็คือเป็นสถานที่ผลิต ขนมเค้กแล้วก็น้ำผลไม้เกล็ดหิมะของเรานะคะ เราจะทำอยู่ที่นี่ค่ะ แต่ว่าบริเวณ รอบๆเห็นไหมคะ รอบๆแก้มป่องคิทเช่นของเรานะคะ ก็จะมีธรรมชาติประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า มีอะไรบ้างนะคะทุกคนนี่เลยค่ะ อันนี้นำเสนอมากเลย อันนี้จะเป็น ฟักหรือแฟงนี่แหละค่ะ ไม่แน่ใจนะคะ ดอกเต็มเลยค่ะ แล้วก็มีแบบ ลูกของเขาเยอะมากเลยนะคะ เห็นไหมคะ นี่เลยนะคะ ลูก ของเขาเต็มเลยค่ะ แล้วก็ดอกเต็มเลย ฟักหรือแฟงก็ไม่รู้นะ เห็นไหมคะ ลูกเบ้อเริ่มเลย มีเยอะมากๆค่ะทุกคน นี่ก็ลูก เห็นไหม โอ้โห ดูสิ กินไม่ไหวนะคะเนี่ย อันนี้ก็คือจะเป็นการ ปลูก พืชผักสวนครัว ดูสิ นั่นอีกลูกหนึ่ง อันนี้ฟักหรือแฟงก็ไม่รู้ พี่กุ้งก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ตำลึงขึ้นไปบน ซุ้มขายของแล้วนะคะ อันนี้พริกค่ะ พริก โหระพา มะเขือ มะเขือเปราะ มะเขือเปราะนี่ก็เริ่มเป็นลูกแล้วนะคะ เริ่มเป็นลูกแล้วเนี่ยเห็นไหม เริ่มเป็นลูกเล็กๆแล้ว ดูดิ อันนี้คือกินได้แล้วนะคะเนี่ย ลูกขนาดนี้ก็คือกินได้แล้วนะคะ อันนี้คือมะเขือเทศ มะเขือเทศ โอ้โห เต็มเลย นี่มะเขือเทศ มะเขือเทศสำหรับตำส้มตำ รอเขาแดงอีกสักนิดนึงเนี่ยใช้ได้เลยนะคะทุกคน อันนั้นก็จะเป็นอะไรเนาะ ผักชีลาวหรือเปล่า เดี๋ยวลองดมดูซิ ผักชีลาวค่ะทุกคน เอาไว้ใส่น้ำยาขนมจีนน้ำยาป่า อันนี้พริก กะเพราค่ะ กะเพราม่วง กะเพราม่วงนี่คือหอมมากเลยนะคะ หอม หอม โหระพา น่ากินกับก๋วยเตี๋ยวเรือ ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกมากๆเลย ทุกคนดูสิ โหระพา โอ้โห มะเขือเทศ นี่โหระพา โหระพา มะเขือเทศ ฟัก ก็คือจะอยู่ตรงข้ามแก้มป่องคิทเช่นเลยนะคะ แต่ว่าใครปลูกไว้ไม่รู้ นี่เลยค่ะ เรียบร้อย ใครอยากกินก็มาเด็ดเอาไปได้เลยนะคะ นี่ เยอะมากๆ เห็นไหมคะ เรียบร้อยค่ะ นี่ก็คือธรรมชาติที่อยู่รอบๆบริเวณโรงงานผลิตเบเกอรี่ แล้วก็น้ำส้มเกล็ดหิมะของร้านเค้กแก้มป่องนะคะทุกคน เห็นไหมคะ เดี๋ยวพาวนดูธรรมชาติอีกรอบนึง ช่วงนี้ก็จะเป็นหน้าฝนนะคะ ฝนตกมันก็จะชุ่มฉ่ำเขียวชอุ่มประมาณนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็แค่นี้ก่อน เดี๋ยวมีอะไรใหม่ๆ มีธรรมชาติสวยๆ ก็จะเก็บมาให้ทุกคนดูนะคะ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย